พระอาทิตย์
วันนี้มาเที่ยวที่ จังหวัด Phayao วัดม่อนพญานาค ไม่มีข้อมูล อะไรเลย คือ มาธุระมาเยี่ยมคนที่ Phayao ก็เลยมาแวะเที่ยวที่นี่ ม่อนพญานาคม่อนคือเขาเหล่าพันไม้รุ่งเรืองประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เข้ามาอันดับแรก ตรงนี้เป็นห้องใหญ่เป็นห้องโถงใหญ่เลยเขานั่งสมาธิกันอยู่เขา ทำเป็นถ้ำจำลองนะครับชื่อถ้ำไหนๆมาละเปิดเดินมาดูให้ดีกว่า ถ้ำมหาจักรพรรดินะ ตรงนี้คือถ้ำมหาจักรพรรดินะเขานั่งสมาธิเขาสวดมนต์กันอยู่ข้างใน มันเป็นม่อนอ่ะมันเป็นภูเขาเนินเขาเล็กๆอ่ะ เขาทำตัวนี้เป็นองค์พญานาคเนาะอันนี้หัวพญานาคแล้วก็ตัวของพญานาคเนี่ยล้อมม่อนอันนี้ไว้ หางของพญานาคมาโผล่นี่ ความยาวอยู่ที่909 เมตรนะครับเกือบกิโลเกือบ1 กิโลเกือบ ถ้าช่องว่างนี่ก็จะน่าจะเป็นกิโลพอดี เนี่ย อันนี้หัว ส่วนขวามือน่าเป็นหาง ถ้าตรงกลางรวมตรงกลางด้วยก็น่าจะ1 กิโลพอดี ข้างบนกำลังมีงานก่อสร้างนะครับ เห็นเขาเดินคนเดินขึ้นไปข้างบนกันเยอะเลย ม่อนพญานาค ม่อนพญานาคราช พระองค์นี้สวยดีนะ อ๋อเลย ตัวพญาไอ้หัวพญานาคนี่น่าจะขึ้นไปได้นะ บทสวดจักรพรรดิ เฮ้ยถ้าบทสวดจักรพรรดินี่น่าจะเป็นสายหลวงปู่ดู่หลวงตามา โอ้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็กว้างใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้
ไปดูข้างบนหรือยังถ้ำอ่ะ
อันนี้ ท้าวเวสสุวรรณ
มันไปซื้อของนู่นแล้ว
มหาเทพทันใจ
วัดป่า
ชอบดอกไม้แดงพวงมาลัยแดงเหมือนกับเจ้าเงาะเลยเนาะ
เออ ที่นี่เขาเป็นพวงมาลัยแดงเนาะ
มีอะไรอีก
ตรงนู้นอะถ้ำมันมีเดินขึ้นไปดีเนี่ยนั่นก็มีน้ำตก
ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ป่ะ
น่าจะเป็นนะ
ป่ะสำรวจเราคือสายสำรวจ มาแล้วเราอยากรู้อ๋อถ้ำเนี่ยเหรอ ถ้ำไหนนี่เหรอ
ถ้ำจำลองนั่นไงเนี่ย
อ๋อถ้ำนู่น
หาน่ะ
นู่นถ้ำนู่นอุ้ย พี่ครับ ที่ไว้พระเฉยใช่ไหม อ๋อเป็นอ่ะ เรา สายสำรวจ ขอถอดรองเท้าก่อนเข้าไปดูสักหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่าย
อุ้ย
วิดีโอให้เฮียดูก่อน
เข้าไปลึกนะเนี่ย
ก็ไปถึงที่ถ้ำ
อันนี้ก็ได้มา
เฮ้ยสวยดีนะให้แสงสวยดี ฮะพื้นไม่แน่นเท่าไหร่เดินยังรู้สึกว่า เหมือนการหล่อขึ้นมา สวยงามดีสวยงามดี สร้างเป็นถ้ำขึ้นมานะครับ มาแล้วเราก็สำรวจให้ทั่วไป อุ้ย โอ้ อันนี้เชื่อมต่อกับถ้ำที่ผมบอกที่เขานั่งสมาธิกันนะ เขานั่งสมาธิกันอยู่แล้วก็สวดมนต์กันอยู่เราก็เลยใช้เสียงไม่ได้นะครับ อ๋อ เริ่มพอจะนึกภาพออกแล้ว ตัวพญานาคก็คือ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของตัวพญานาค หรือเปล่าน่าจะใช่ ใช่จริงๆด้วย ตัวพญานาคที่เราเห็นด้านนอกเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ข้างในแต่ไม่รู้ว่าเราเดินสามารถเดินทะลุได้หรือเปล่าได้นี่ได้แน่นอนเพียงแต่ว่าเขาจะเปิดให้เดินทะลุหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ได้ด้วยเห็นป่ะ อ่ะไหนๆมาแล้วเอาสายสำรวจอย่างเรา ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขวามือเราเป็นห้องนะครับเนี่ยมีประตูเห็นป่ะ มีประตูออกระหว่างทาง ก็ประมาณ1 กิโลถ้าเกิดเราเดินไปตามทาง เรานี่เดินทะลุปุกโป่งดีเหมือนกันนะเนี่ย หัวพญานาคอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เราเข้าตรงข้างๆหัวพญานาค ถ่ายคลิปแบบผมเนี่ยง่ายๆลากยาวไปเลยไม่ต้องตัดต่อกันเยอะ เห็นแบบไหนถ่ายแบบนั้นโอ้โหอันนี้อลังการห้องโถงใหญ่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ไม่รู้ว่าวันนี้หรือเปล่านะ พระครูไทย พญานาคที่นี่ลายเก็บถือว่า ละเอียดดีนะ มาด้วยกัน4 คนนะครับวันนี้ แยกย้ายไปกันหมดเลยขอไปกันผมเดินถ่ายแล้วลากยาวเลย ห่างจากตัวเมืองจังหวัด Phayao 30 กิโล29 กิโลจับเลขมา29 กิโล มาทางบ้านอิงอ่ะผมไม่ใช่คนพื้นที่นะ ตั้ง GPS มา ชื่อวัดอะไรนะ วัด ถ้ำ เดี๋ยวเรื่องชื่อวัดเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจำไม่ได้ละ พญานาคคู่นี้ใหญ่มากเลยนะ ตาแดงด้วย อันนี้น่าจะถ่ายทอดจากห้องที่เราไปเดินไปดูเมื่อกี้เนี่ยครับที่เรานั่งสมาธิกัน ห้องนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่มากนะ เป็นการปั้นขึ้นมาหมดเลยนะครับปั้นด้วยปูนนะครับ รายละเอียดมากนะหมายถึงว่าลายของเกล็ดพญานาคตัวพญานาค กว้างนะครับถ้าจะเดินกันให้ทั่วๆจริงๆนี่ถือว่ากว้างมากนะข้างบนมีถ้ำมีโถงใหญ่เยอะเลยนะครับ เส้นนี้ สามารถทะลุไป อำเภอจุนได้นะครับดอกคำใต้ได้นะครับ ถนนดีมากนะครับถนน2เลน4เลน ถนนนี่คือ เพิ่งทำเสร็จใหม่เลย เมื่อกี้ผมเข้าจากตรงนั้นนะครับแล้วก็เดินทะลุอ้อมไปข้างในเรื่อยๆ วัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ ม่อนพญานาคนะครับ ตั้ง GPS ว่าม่อนพญานาคจังหวัด Phayao ก็จากตัวจังหวัด Phayao มาที่นี่อยู่ที่29 กิโล เส้นทางดีนะครับรถเก๋งโหลดเตี้ยยังมาได้เลยนะครับ เขาเดินขึ้นไปบนยอดเขานั่นนะไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวถาม หาข้อมูลก่อน ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนแล้วข้างบนเดี๋ยวหาข้อมูลก่อน ทางเดินเป็นทางแคบๆขึ้นไปข้างบน แต่พอ อันนี้ข้างล่างนะครับ แต่พอ ผมเห็นมองขึ้นไปข้างบน เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะขึ้นไหม สูงมาก เขาเปิดพัดลมทั่วไปหมดเลย นะดูดิเขาเดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ช่องทางแคบๆทางเดินนะแต่ผมว่าอีกหน่อยเขาคงปิดอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่สะดวกเวลาคนเดินขึ้นเดินลงสวนกัน ไปไหนๆวันหน้าเขาปิดแน่ โอเค ช่องเนี้ยแคบต้องก้ม ต้องย่อตัวแล้วก็เดินลอดขึ้นไป ต้องระวังหลังแล้วก็หัว มีแท่นเตรียมตั้งพระพุทธรูป ก็ <coughs> ปานีตไหมก็ไม่ถึงกับปานีตนะ พอประมาณก็ ทำง่ายๆแต่ก็สวยนะครับ นะดูอย่างผนังข้างบนเห็นไหม ถือว่า ทำได้ดี ดีมากๆครับ น่ามาเที่ยว นี่อีกจุดหนึ่งแหละเราจะต้องเดินลอดเข้าไปตรงนี้ก็จะต้องระวังหลัง เป็นปูนปั้นขึ้นมา แล้วก็ พื้นที่มันเตี้ย แล้วก็แคบ ต้องเดินย่อตัวหน่อย ช่วงนี้ ยังไม่เปิดแบบเป็นทางการ ผมเชื่อว่า วันหน้าถ้าเกิด มีเทศกาล หรือว่าวันหยุดเยอะๆยาวๆเนี่ยที่นี่น่าจะปิดไม่ขึ้นแน่นอนอ่ะเพราะว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการเดินขึ้นเดินลงที่จะต้อง เดินสวนกันอ่ะ แต่สูงนะขึ้นมาสูงมาก โอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวนะ ตัด ออกซะหน่อย ถึงปากพญานาคแล้วนะครับ ตรงนี้คือลิ้นพญานาคนะครับ ยังมีขึ้นไปอีก ยังมีขึ้นไปอีก อ๋อตรงนี้น่าจะเป็น พระธาตุ ที่ตั้งอยู่ในกลวยนั่นนะในโถ ขึ้นมาบนนี้เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ลมเย็นนะ เย็นมากอะลมแบบ เย็นอะเย็นสุดๆอะ <laughs> ลมพัดอู้เลยอะ หรือจะมีฝน เห็นว่าถนนอยู่นู่นเนี่ยถนนใหญ่อะ ถนนดีมากเลยนะอ๋อเส้นนี้เขากำลังก่อสร้าง รถรางรถไฟคู่นะครับ จะเดินลงไปก็กลัวนะเพราะว่า <laughs> มัน slope ลงนะเนี่ย ตรงคางของพญานาคมีไหมข้างบนมีไหม
มีพระอยู่ตรงนี้เฉยๆ
มีพระพุทธรูปเนาะ
มีแท่นพระพุทธรูป
เดี๋ยว เรามาถึงแล้วเราขอ โอ้เสียวดีเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวดิ
เดียมเบ้ยเดียมแข้งเดียมขาเหมือนกันนะเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยดิ one two three
เดียมแข้งเดียมขาเนี่ยโอ้ย <laughs> แล้วลมเย็นน่ะลมเย็นหายเหนื่อยเลยนะ อ๋อ รอบๆนี่ก็จะมี โอ้ แข้งขาอ่อนเข้ามาข้างในดีกว่า <laughs> ข้างหน้า
แรงมากข้างบนนี้
นี่ไง หางพญานาคก็จะล้อมม่อนอันนี้ไว้นี่ ข้างบนที่เขากำลังก่อสร้างนะ มีองค์พระอยู่องค์หนึ่งไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะ นี่ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยให้ดูก่อนนี่ ยังมีโครงเหล็กนั่งร้านโครงเหล็กอยู่เลย โอ้ข้างล่างมีปลาคาร์ฟด้วยเนี่ยเราเพิ่งเห็น เมื่อกี้เราเดินผ่านเราไม่เห็นเนี่ย พอเรามาอยู่ข้างบนเราถึงได้เห็น แสดงว่าตรงนู้นต้องเป็นน้ำตกใหญ่ นะตรงนั้นต้องเป็นน้ำตกใหญ่ โอ้ สะดุ้งกับประทัด 2-3 รอบแล้ว <laughs> กำลังเพลินๆแล้วสะดุ้งเลยโหแต่บันไดไม่ธรรมดานะบันไดก็ยาวนะเนี่ยสูงชันพอสมควรนะบันได ก่อนถึงแถวเนี้ยเราจะเห็นทางขวามือนะครับเขากำลังทำมา สะพานรถไฟไม่ใช่เร็วความเร็วสูงนะสะพานรถไฟรางคู่เป็นรางคู่เป็นรถไฟธรรมดาเนี่ยแต่เป็นรางคู่ แล้วก็ มีร้านคาเฟ่อยู่คาเฟ่อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้คาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปโอ้สะดุ้งอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่เดี๋ยวจะเดินนัดเจอกันกับสมาชิกเราที่คาเฟ่ แล้วก็ มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง แล้วก็วันหน้าขยายแน่นอนเริ่มขยายแล้วเพราะว่าเป็น ทุ่งนาอยู่ตอนนี้ เริ่มขยายแล้ว รู้สึกจะทำเป็นสระน้ำ
แต่ข้างบนมันตันไปหมดละ
โอเคไหนๆมาแล้ว ขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ
เหนื่อยเลย
โอ้โหบรรจังหวัดช่วงนี้อากาศดีด้วยเนาะ
ครับโอ้โหลมแรงเหมือนฝนจะตกเลย เนี่ยเรามาจาก Phayao Phayao ทางขวามือ มา
เรามาจุดชมวิวเลยอ่ะ
ลมแรงมากนี่ ดูลมพัดมันแรงมากอ่ะ แล้วลมพัดเข้าไปข้างในเนี่ยเมื่อกี้เราเดินเข้ามา เหมือนเปิดพัดลมเลยแรงๆเลยข้างในเนี่ยลมแรงมาก ไหนๆมาแล้ว คือหาโอกาสที่เราจะขึ้นมาแบบนี้ยาก วันหน้านี่เขาคงไม่ให้เราขึ้นแล้วผมดูแล้ว อาจจะต้องเปิดเป็นรอบให้ขึ้นอ่ะกันคนเดินอุ้ยเนี่ย กระแทกหัวไหล่ อ๋อบันไดก็จะเล็กหน่อย เขาบอกว่าตรงนี้เป็น พระธาตุ เป็น โอ้ อันนี้พระธาตุหมดเลยเหรอ ที่เราเห็นเนี่ย ด้านบนก็จะสุดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินลงแล้วก็ เราจะไปที่ คาเฟ่ พื้นนี่เราเดินนี่เรารู้สึกเลยนะครับว่า เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรคล้ายๆไม้จำลองไม้พวกเชอร่า บางช่วงนะที่เดินนี่รู้สึกเลย นี่ครับทางลง โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า เต่าสุกต้า มีอยู่คู่หนึ่งใหญ่มาก เต่าสุกต้า ดูนี่ดีกว่า ปลาช่อนอเมซอนกับ alligator เป็นปลา น้ำจืดขนาดใหญ่ เขาบอกว่าต้องอาหารโรยให้เขากินอ่ะ
นี่
ฮะ
โชคดีจังเลย
โอ้ทำไมหางไม่แดงนี่ อันนี้ปลาช่อนอเมซอน กุหลาบแดงปกติหางเขาจะแดงนี่หางเขายังไม่แดงเท่าไหร่ตัวยังไม่ใหญ่
วันนี้มันอันนี้
ถ้าเกิดเขาให้อาหารมันจะลงมาเยอะเลยนะ ต้องถามปกติจะมีเณรมาให้อาหาร
อาหารหมดแล้วอาหารไม่พอวันนี้
น้ำหนักหนักสุดอยู่ที่ประมาณ 200-400 กิโลนะ ถือว่าเป็นปลาขนาดใหญ่มาก เห็น เขาบอกว่าเลี้ยงมาได้สัก 2-3 ปีแล้ว เราไม่มีอาหารให้เขาเนี่ยเขาก็ว่ายวนอยู่เนี่ย ปลาช่อนอเมซอนเขาบอกว่ามี เกือบ100 ตัวมั้งที่เนี่ย เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ฝนลงเม็ด นี่เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนด้วย ลมเย็นมาก เย็นแบบชื่นใจเลย ยังสร้างไม่เสร็จนะไปเราไปที่คาเฟ่กันดีกว่า
จะเป็นนะคะมันตรงนี้ล่ะ
โอ้ฝนซาแล้ว
โหเหมือนจะหมดเกลี้ยง โกโก้มีก่อนครับ
มีเจ้า
ปั่นโกโก้ปั่น
นอกร้านให้เดียว
อันนี้เป็นร้านของทางวัดเลยเหรอครับ
เป็นร้านของร้านเอาโกโก้ปั่นใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยังไง
นาคาคาเฟ่ ติดกระบอกปลาเลยนะแต่ว่าอาหารปลาหมดปกติเขาบอกว่ามีเป็น100 ตัวเลยเพราะว่ามีปลาหลายอย่างมีหลักๆมีปลาช่อนอเมซอนกับ alligator ไอ้จระเข้ ปลาจระเข้อะ
Alligator
แต่ว่า อาหารหมดเมื่อกี้นี้เราไปถามแล้วถ้าเกิดอาหารมันหมดเนี่ยเราจะโยนอาหารลงไปเขาจะขึ้นมาเต็มเลย แล้วฝนก็ลงเม็ดซะด้วยแรงด้วย <laughs> สร้างมาได้3 ปีแล้ว เขาบอกว่าเย็นนี้เขาจะเวียนเทียนรอบองค์พระเนี่ยองค์พระ แต่ว่า เราไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าฝนตก แล้วก็ความตั้งใจจริงๆของผมจะมาดูปลาช่อนอเมซอนแล้วก็
อ๋อไปสนามบิน
alligator จริงๆจริงๆผมเห็นมาบ่อยแล้วแต่ว่า alligator ตัวใหญ่ๆจริงๆเนี่ยผมไม่เคยเห็น เคยเลี้ยงด้วยนะแต่ว่าไม่เคยเจอตัวใหญ่
ตัวที่ว่าขาย200 โล
ว่าจะมาดูแต่ว่าไม่ได้ดูละฝนตกอาหารหมด <laughs> แล้วก็จะจบคลิปเท่านี้นะครับเพราะว่าฝนลงเม็ดเราไปถ่ายที่อื่นต่อไม่ไหวละ
แต่ว่านั้นมันชื่อ
โอเคผมจบคลิปตรงนี้แล้วกัน
หลายพันโลอะครับเนาะ
เรากี่ตัวอย่างนั้นเลย
มันแปลงแล้วอ่ะ
โอ้โหกันนะ
ยิ่งใหญ่กว่ายิ่ง
เจอกันคลิปหน้าครับ